กลับเข้าสู่รายการเกมกำแพงซ่านะครับแน่นอนทีมสีแดงเป็นแชมป์แล้วในวันนี้ยังจะต้องเข้าไปลุ้นอีกนะครับกับกำแพงโบนัสแต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับพี่โป้งเหน่ง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราต้องใช้ความสามัคคีใช้สมองช่วยกันคิดนะฮะกำแพงนี้เพราะว่ากำแพงนี้มีชื่อกำแพงว่ากำแพงคำสั่ง
เออ คำสั่ง
อ๋อ
กำแพงคำสั่ง
หมายถึงว่าเรามีโจทย์ให้อ่าน
ใช่แล้ว
อ่านเข้าใจปั๊บก็ทำตามคำสั่ง
ใช่แล้วครับ
มีโจทย์นะครับอยู่ไหนฮะอยู่ไหนฮะมีโจทย์ฮะ
อ๋อ อะไรอะไรอะไรคุณใจเย็นใจเย็น
มีโจทย์
ใจเย็น
อย่าอย่า
อย่าอย่า
แนวบูนะฮะเนี่ย
อ๋อมีโจทย์ผมช่วยโรงเรียนผมพร้อมอยู่แล้ว
เออไม่ใช่โจทย์แบบนั้นเป็นคำถาม
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าทีมสีแดงฝ่าฟันกำแพงโบนัสนี้ไปได้นะครับ Nature Gift มอบให้เพิ่มไปอีกนะครับ หนึ่งหมื่น บาท พร้อมนะ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ Play Area
เฮ้ยอ่านก่อนนะเว้ย
สาวๆผ่านพี่ไม่ว่าแต่ขอให้ตัวกลางให้ล่วงหนักเลย
มาลุ้นกันทีมสีแดง ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
ไอ้ยะไอ้ยะ
โอ้ชิบหายแล้ว
สามรูสามรูล่างสามรูล่างสามรูล่าง
เป็นกำแพงคำสั่งที่ต้องใช้วิชาการบวกเลขครับ โจทย์ก็คือจงรวมกันให้ได้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ แต่ว่าทั้ง สาม คนครับ กระโดดเข้าไปที่รู ยี่สิบสอง บวก สาม บวก สิบ เท่ากับ สามสิบห้า <laughs> ผิดตั้งแต่พุ่งเข้ารูแล้วครับเนี่ย บวกเลขก็เกินโจทย์ที่กำหนดให้ กำแพงหักอีก ตกน้ำเข้าไปอีก โอ้โหยน่าขายหน้าจริงๆนะครับ ทีมคุณป้องเหน่งสีแดงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณต้องเก่ง คุณเอามือปิดหน้าทำไมคุณปิดหน้าทำไม
ผมพูดตรงๆแล้วก็ยอมรับตรงนี้เลย
ครับ
ว่า
อายมาก
สรุปแล้วนะครับทีมสีแดง ร่วงนะครับไม่สามารถคว้าหนึ่งหมื่นจากเนเจอร์เกฟ
เสียได้แทนเสียได้แทน
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็เป็นแชมป์
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมที่มาร่วมสนุกสนานกับเรานะครับขอบพระคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับโอกาสหน้ามาซ่ากันใหม่นะ
ครับ
ครับผม
นะครับและแน่นอนความซ่าความมันตั้งแต่ต้นรายการนะครับ Nature Gift รวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการและอยากจะมาแข่งขันมาซ่ากับกำแพงของเราแบบนี้นะครับสมัครเข้ามาร่วมเล่นเกมได้นะครับทาง ดับเบิลยู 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 ดอท HoleInTheWallThailand ดอท คอม หรือว่าจะมาติดตามความเคลื่อนไหวของรายการได้นะครับทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โฮลอินเดอะวอลไทยแลนด์ วันนี้เวลาซ่าของพวกเราหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับเกมกำแพงซ่าได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
กำแพงซ่าตอนต่อไปจะโหดไปไหนพ่อคุณทั้งอุปกรณ์ทั้งรูกำแพงซ่ากันขนาดนี้ก็หาเต็มๆนะสิครับ แล้วเรามาเจอกัน